วิธีแก้เมื่อลืมรหัสปลดล็อกหน้าจอของโทรศัพท์ Android ทุกยี่ห้อทำเองได้เลยที่บ้าน ไม่ต้องส่งร้านซ่อม ทำง่ายๆตามคลิปได้เลยครับ ครับสำหรับใครนะครับที่ลืมรหัสผ่านปลดล็อกหน้าจอมือถือกันบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการปลดล็อกด้วยตัวเลข หรือว่าปลดล็อกด้วยระบบ pattern นะครับที่ให้วาดรูปหรือวาดเส้นลงไปนะครับถ้าเป็นอยู่ในยุคสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆนะครับที่มี Face ไอ ดี ก็คงหมดปัญหาเรื่องนี้ไปเลย เว้นแต่ว่าระบบจะรวน แต่ก็ยังคงนะครับที่มีให้กดรหัสเอาไว้อยู่ดี เชื่อว่าถ้าเป็นเด็กรุ่นใหม่คงจะลืมรหัสกันเป็นส่วนน้อยแล้ว แต่มักจะเจอกับผู้สูงอายุหรือว่าคนที่ลืมเพราะไม่ได้ใช้งานมานานมากแล้วจริงๆ เพราะปกตินะครับคนที่ใช้มือถือก็ต้องปลดล็อกกันอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว จึงไม่น่าจะลืมกันง่ายๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคนที่ลืมยังไงก็คือลืมอยู่ดี ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม วิธีแก้ไขเรื่องนี้ก็มีอยู่บ้าง แต่โดยหลักๆแล้วนะครับจำเป็นจะต้องล้างเครื่องไปหมดไม่เหลืออะไรเลยนะครับ ยกเว้นในกรณีของมือถือ Samsung นะครับที่สามารถปลดล็อกจากระยะไกลได้ โดยส่วนในยี่ห้ออื่นๆนั้นก็ต้องล้างเครื่องแบบลบข้อมูลทิ้งหมดเลยนะครับ ดังนั้นก่อนที่จะทำก็ต้องคิดให้ดีก่อนว่า การที่เราล้างเครื่องไปนะครับ รับได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ จะมาบอกวิธีนะครับ การแก้เมื่อลืมรหัสปลดล็อกหน้าจอของเครื่อง Android ว่าการทำวิธีการแก้นั้นทำได้อย่างไรบ้างนะครับครับและอย่างที่บอกไปในตอนต้นนะครับว่ามือถือของ Android ถ้าไม่ใช่ของ Samsung จะต้องล้างเครื่องอย่างเดียวเท่านั้น ก่อนจะทำก็ต้องคิดให้ดีก่อนว่ามีอะไรสำคัญหรือไม่นะครับ หรือให้ลองนั่งคิดรหัสเล่นๆก่อนว่าตัดสินใจล้างเครื่องไปแล้วนะครับ ที่สำคัญนะครับคือบทความนี้นะครับไม่ได้สนับสนุนให้ใครไปเอามือถือของคนอื่นมานะครับแล้วมาล้างเครื่องเพื่อใช้เอง อันนี้ไม่น่ารักนะครับ โดยวิธีการล้างเครื่องนี้นะครับก็จะมีอยู่ด้วยกัน สอง วิธีหลักๆ เลยก็คือในการใช้ Google Find My Drive นะครับในการล้างเครื่องข้อมูล กับอีกวิธีหนึ่งคือการทำ Factory Reset นะครับหรือคืนค่าโรงงานทั้งหมดเหมือนเครื่องใหม่เลย ซึ่งทั้งสองวิธีนี้จะแตกต่างกันนะครับที่ของ Google จะต้องจำอีเมลและรหัสของบัญชี Google ที่ใช้บนเครื่องที่ต้องการปลดล็อกด้วย แต่ถ้าเป็นวิธีการ Factory นะครับ Reset จะไม่ต้องใช้อะไรเลยแค่กดปุ่มเพียงปุ่มเดียวนะครับ ถ้าใครที่สำรองข้อมูลนะครับ เอาไว้เป็นประจำนะครับ จะสามารถกู้คืนมาได้ด้วย มีวิธีการทำดังนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับก็คือวิธีการปลดล็อกด้วย Google Find My Drive นะครับก็คือหนึ่งนะครับเข้าไปยังเว็บ Google Find My Drive นะครับผ่านคอมหรือมือถืออีกเครื่องก็ได้นะครับจะให้ทำการเข้าสู่ระบบด้วยอีเมลนะครับที่เป็นอันเดียวกับที่ใช้เครื่องที่ถูกล้างเครื่องนั่นเองนะครับผมอีเมลจะต้องเป็นอีเมลเดียวกันนะครับสอง หลังจากเข้าสู่ระบบมาแล้วนะครับหน้านี้ก็จะเป็นหน้าของการบอกข้อมูลของตัวเครื่องของเรานะครับให้ดูสถานะก่อนว่าได้เชื่อมต่อเข้ากับมือถือของเราหรือยังที่ด้านซ้ายนะครับถ้าเชื่อมต่อไม่ได้ให้ทำการ refresh นะครับจนกว่าจะเชื่อมต่อได้นะครับ สาม หลังจากที่เชื่อมต่อข้อมูลไปแล้วนะครับให้กดเลือกไปที่เมนูล้างข้อมูลในเครื่องนะครับด้านล่างสุดและกดที่ปุ่มนะครับล้างข้อมูลในเครื่องและใส่อีเมลนะครับที่ใช้เข้าสู่ระบบเพื่อยืนยันเพียงเท่านี้ก็จะสามารถล้างเครื่องนะครับรวมไปถึงรหัสปลดล็อกหน้าจอได้แล้วนะครับอันนี้จะมีแค่สามขั้นตอนนะครับลองทำดูได้เลยนะครับผม ส่วนวิธีที่สองนะครับเป็นวิธีนะครับ Factory Reset นะครับหรือ วิธีสำหรับคืนค่าโรงงานนี้นะครับ จะต้องเข้าไปที่ Recovery Mode นะครับก่อนนะครับถึงจะทำได้นะครับซึ่งมือถือทุกยี่ห้อส่วนใหญ่แล้วนะครับจะมีจะมีวิธีการนะครับทำงานคล้ายๆกันดังนี้หนึ่งนะครับก็ให้ท่านกดปุ่ม power ค้างไว้เพื่อปิดเครื่องก่อน จากนั้นให้กดปุ่ม power บวกปุ่มเพิ่มเสียงค้างไว้นะครับถ้าไม่ได้ให้เปลี่ยนเป็นปุ่มลดเสียงนะครับจนกว่าจะมีหน้าจอ Recovery Mode ขึ้นมานะครับหน้าต่างจะเป็นแบบนี้หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับขั้นตอนที่สองเมื่อเข้ามาอย่างหน้า Recovery Mode เรียบร้อยแล้วนะครับให้เรานะครับเลื่อนลงไปที่เมนู Wipe Data นะครับขีด Factory Reset นะครับด้วยการใช้ปุ่มเพิ่มหรือลดเสียงนะครับในการเลื่อนนะครับและใช้ปุ่ม Power แทนการตกกดตกลงนะครับผมเมื่อกดแล้วเครื่องของเราก็จะทำการรีบูตและเปิดเครื่องขึ้นมาใหม่นะครับพร้อมกับปลดล็อกหน้าจอได้แล้วส่วนใครนะครับที่ทำการ Backup ไว้ในอีเมลของ Google นะครับตรงนี้ก็สามารถกู้คืนกลับมาด้วยการเข้าสู่ระบบอีเมลเดียวกันได้เลยนะครับ ส่วนวิธีในการแก้ปัญหาในการลืมรหัสปลดล็อกหน้าจอของ Samsung นะครับสำหรับมือถือของ Samsung นะครับที่ได้เข้าสู่ระบบด้วยอีเมลและรหัสที่ตั้งไว้ใน Samsung Account นะครับบนตัวเครื่องและเปิดไฟล์ My Phone เอาไว้อยู่แล้วนะครับจะสามารถเข้าสู่ระบบผ่านเว็บ Find My Mobile ของ Samsung นะครับเพื่อเข้าไปปลดล็อกหน้าจอได้เลยโดยวิธีนี้นะครับจะไม่เสียข้อมูลใดๆในตัวเครื่องทั้งสิ้นนะครับจะเป็นการปลดล็อกจอนะครับเหมือนปลดล็อกหน้าจอปกตินะครับแต่อย่าลืมว่าต้องใช้อีเมลและรหัสที่ตั้งใน Samsung Account เพื่อเข้าสู่ระบบและยืนยันทุกครั้งนะครับวิธีการทำก็จะมีดังนี้หนึ่งนะครับท่านเข้าไปยังเว็บนะครับ Find My Mobile นะครับและให้ทำการล็อกอินด้วยอีเมลและรหัสที่ตั้งใน Samsung Account นะครับถ้าไม่ได้นะครับเข้าสู่ระบบบนตัวเครื่องไว้แต่แรกจะใช้วิธีนี้ไม่ได้นะครับวงเล็บนะครับถ้าไม่ได้เข้าสู่ระบบบนตัวเครื่องไว้ตั้งแต่แรกนะครับจะใช้วิธีนี้ไม่ได้นะครับไปดูขั้นตอนที่สองนะครับหลังจากเข้าสู่ระบบมาแล้วนะครับให้กดเลือกไปที่เมนู Unlock และกด Unlock อีกครั้งนะครับเพื่อยืนยันจากนั้นให้ใส่อีเมลและรหัสของ Samsung Account นะครับเพื่อยืนยันอีกครั้งก็จะสามารถปลดล็อกหน้าจอของมือถือ Samsung ได้แล้วง่ายมากๆนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าต้องเข้าสู่ระบบไว้ก่อนนะครับหน้านี้ถ้าไม่ได้เข้าไว้ในตัวเครื่องก็จะไม่สามารถทำได้ใน Android P นะครับจะต้องเปิดเมนูปลดล็อกระยะไกลก่อนด้วยนะครับผม และทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นวิธีการแก้ปัญหาเมื่อเราลืมรหัสปลดล็อกหน้าจอของ Android นะครับ ก็สามารถทำได้ง่ายๆนะครับแต่ก็ต้องแลกมาด้วยระบบตัวเครื่องที่ใหม่เอี่ยมนะครับพร้อมกับข้อมูลที่ว่างเปล่าทางที่ดีนะครับก็คือควรที่จะต้องทำการ backup หรือสำรองข้อมูลเอาไว้เสมอนะครับสำหรับทั้งสามวิธีนี้นะครับก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับใครที่เจอปัญหาในการในส่วนของการลืมรหัสนะครับการล็อกหน้าจอนะครับ ขอขอบคุณนะครับข้อมูลสำหรับสเปคโฟนนะครับที่ให้ข้อมูลสาระดีๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ